สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่ในช่วงเกมคริปโตนะครับผม ก่อนอื่นเลยผมขอพูดนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนหรือเชิญชวนมาลงทุนนะครับผมเป็นแค่คลิปรีวิวเกมนะครับผมว่าเกมสมัยนี้มันพัฒนาไปถึงไหนกันแล้วนะครับผมแล้วก็มีข่าวสารอะไรใหม่ๆบ้างนะครับผม และเกมที่ผมจะพูดในวันนี้นะผมคือเกม Dragon Kart นะครับผมเกมนี้เป็นเกมแข่งรถนะครับผมที่อาจจะมีแรงบันดาลใจมาจากเกม Mario Kart ก็ได้นะครับผมเพราะว่าผมดูแล้วตัวเกมเนี่ยมีการแข่งรถมีการเก็บไอเทมเหมือนกับ Mario Kart ทุกอย่างเลยนะครับผมส่วนตัวเกมเนี่ยเขาบอกว่ามันอยู่ในเครือ BSC นะครับผม Smart Chain เนาะแล้วตัวนี้มีอะไรดีนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกข้างในแล้วกันนะครับผมเราไปดู White Paper กันนะครับผมจะเลือกมาส่วนที่สำคัญเนาะ
Okay.
ส่วนแรกเป็นตัวละครนะครับผม ตัวละครก็จะมีระดับความหายากนะครับผม เห็นไหมครับอัตราการมิ้น 0.2 เนาะ แล้วก็มี ระดับ rare นะครับผม rare เนาะมี epic มี rare แล้วก็มีcommon นะครับผม ตามนี้เนาะ มีแค่นี้นะครับผม ต่อไปรถนะครับผม รถก็มี3ระดับเหมือนกันนะครับผม นี่ครับผม มี Epic Rare แล้วก็ Common นะครับผม ต่างกันยังไงนะครับผม ตัวละครก่อนเนาะตัวละครต่างกันที่ skill นะครับผมนี่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี skill แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับผม ไม่รู้ว่ามันได้เปรียบกันยังไงเพราะว่าบางตัวผมเห็นแล้วมันก็ เก่งนะครับผมอย่าง common บางตัวมันก็แบบมี skill ที่น่าสนใจอยู่นะครับผม ก็ไปศึกษาดูอีกทีกันนะครับผมขอพูดคร่าวๆเนาะ ส่วนรถนะครับผม ระดับ rare นะครับผม epic rare แล้วก็ common นะครับผม ต่างกันแค่ตอนเริ่มต้นนะครับผม คือตอนได้มาเนี่ยความเร็วของตัว Epic เห็นไหมครับอยู่ที่25นะครับผม อันนี้21นะ พอมาเจอระดับหายาก22นะครับผม ระดับ common อยู่ที่19นะครับผม แต่ก็ไม่ต่างกันมากนะครับผมแต่ไม่ต้องสนใจนะครับผมเพราะว่าหลังจากเนี้ยเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมมันจะมีการ up level นะครับผมมีการใส่อุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมเข้าไปให้รถนะครับผม รถจะสูงสุดได้30นะผมความเร็ว นะผมอัตราเร่ง15นะผม drift 30โค้ง5เท่ากันหมดครับ common rare epic ตันเท่านี้หมดเลยนะครับผม นี่นะครับ ต่อไปดีกว่านะครับผม ต่อไปเป็น ตัวนี้นะครับผม อันนี้ไม่เอานะครับไล่ไปก่อนเนาะ กล่องปริศนานะครับผมกล่องปริศนาก็คือกล่องที่อยู่ในเกมนะครับผมหมายความว่าเวลาเราขี่ไปนะครับผม ใน สนามมันก็จะมีกล่องสุ่มอุปกรณ์มาเพื่อที่จะไปขัดขวางเพื่อนนะครับผมอย่างแบบว่ามีกล้วยเพื่อที่วางให้คนข้างหลังที่ตามมาลื่นนะครับผมหรือว่าปาระเบิดใส่เพื่อนอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะสุ่มประมาณนี้นะครับผมส่วน skill มีอะไรบ้างก็ลองศึกษาดูนะครับผม โหมดเกมจะมี2อย่างนะครับผมคือโหมด PVC PVC ก็คือตะลุยด่านนะครับผมเขาบอกว่า ด่านเนี่ยเขามีความยากความง่ายต่างกันนะครับผมด่านที่ยากเขาอาจจะจัดรถไว้ให้เราเยอะนะครับผมเพื่อที่จะให้มาขัดขวางอันดับเราเนาะ ส่วนด่านง่ายๆเขาอาจจะจัดรถไว้ให้เราน้อยนะครับผมประมาณนี้นะ เวลาแข่งนะผมก็จะได้1 XP นะผมค่าประสบการณ์นะแล้วก็มี character ให้มานะมันคือตัวละครเนาะ แล้วก็รถแล้วก็อุปกรณ์ส่วนสำคัญคือเหรียญกับ point นะครับผมนะทีละอย่างนะครับผม ค่าประสบการณ์ก็เอาไว้ให้ตัวละคร level up นะครับผมก็ตัวละครก็หมายความว่าปลดล็อกตัวละครตัวอื่นเข้ามาเพื่อที่จะสับเปลี่ยนเล่นนะครับผม รถก็เหมือนกันครับผมได้มาก็เพื่อที่จะสับเปลี่ยนเล่นอุปกรณ์เอามาอัปเดตนะครับผม แล้วก็ได้เหรียญ ก็เหมือน free to earn pay to earn ได้หมดนะครับผมเหรียญนี้เนาะ แล้วก็มา point เนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นการจัดอันดับความเก่งของคนนะครับผมว่า คนเนี้ยอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่เพื่อที่จะเอามาจับคู่แข่งกันใน PVP ครับ
Wow.
นี่ครับ PVP แข่งนะผม ได้เหมือนกันหมดเลยได้ค่าประสบการณ์ได้ ตัวละครได้รถนะผมอุปกรณ์ได้เหรียญได้ point เหมือนกันทุกอย่างครับผม แต่ว่า มันต่างกันตรงที่ต้องมาแข่งกันเองนะครับ แล้วก็ อะไรต่อ เหรียญนะครับผมเหรียญที่เขาใช้ก็คือเหรียญคาร์ดนะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่เปิดนะแต่เขาเปิด IDO แล้วนะครับผมก็เข้ามาศึกษาดูแล้วกันนะครับผม ต่อไปนะครับผม ระดับนี่นะครับผมที่ผมบอกว่า สามารถอัพเลเวลได้นะผม ก็มีระดับ1ถึงระดับ100เลยนะครับผม แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าการอัพเลเวลเนี่ยมันจะไปส่งผลถึงรถที่ผมบอกในตอนแรกหรือเปล่านะครับว่า ถ้า level up เนี่ยเราก็จะไปอัพรถให้ status มันสูงขึ้น ตามนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่าต้องเอาอุปกรณ์ไปใส่รถเพื่อให้ status มันสูงขึ้นอันนี้ก็ยังไม่ได้ละเอียดสักเท่าไหร่นะครับผม ต่อมาภารกิจครับผม ภารกิจก็จะมีภารกิจรายวันให้นะครับผมนี่นะครับผมภารกิจให้ทำได้ทุกวันนะครับผมโดยที่จะให้เป็นเหรียญนะให้เป็น point แล้วก็เป็น normal item นะครับผม เป็นไอเทมปกติเนาะ อันนี้ความสำเร็จนะครับผมอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม อันนี้ที่ผมบอกว่ามันมีอันดับนะครับผมอันดับ ranking เนาะ อันดับ ranking เนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นอันดับของทั้งเกมหรือเปล่านะครับผมเขาอาจจะจัดแค่ว่าเพื่อให้เอาคนที่อยู่ในระดับเดียวกันมาสู้กันนะครับผมโดยที่ ไม่มี อันดับหนึ่งของเกม เหมือน Axie อะไรเงี้ยที่แบบว่าคนที่อยู่อันดับหนึ่งถึงเกของเกมจะได้รางวัลไปอะไรอย่างเงี้ยผมยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับแต่ที่ผมอ่านดูมันไม่ใช่นะครับผมคือหมายความแค่ว่าจัดอันดับเพื่อให้คนที่มีความสามารถเดียวกันอยู่ในระดับเดียวกันแค่นั้นเองนะครับผมไม่ได้มีรางวัลให้นะ
Okay.
รางวัลที่ได้ก็คือได้จากการแข่งเท่านั้นนะครับผมหมายความว่าอาจจะเป็น1 2 3อย่างนี้เนาะได้ แค่ เหรียญ1อันดับ1ได้เยอะสุด2ลองมา3ลองมาแต่ผมหวังว่านะแค่หวังนะครับว่าอยากจะให้เขามีระดับเยอะๆหน่อยนะอย่างสมมติแข่งกัน10คันอย่างเงี้ยอย่างน้อยให้สัก5หรือ6ก็ยังดีนะครับผมเพราะว่า ถ้าเกิดแค่3เนี่ย ผมมองว่ามันยากอยู่นะครับผม นะอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับผม เขาก็จะมีจัดอันดับนี่ครับเป็นบรอนซ์เนาะเป็น silver เป็น gold นะครับผม platinum diamond นะครับผม อะไรก็ตามนี้นะผมก็ไม่รู้ว่าจัดออกมาแล้วมันจะมีอะไรนะครับผม โอเคต่อไปการเล่นฟรีนะครับผมเกมนี้เล่นฟรีเนาะ
Wow.
คนที่เล่นฟรีนะผมก็จะได้ NFT นะครับตัวละครกับรถเป็นแบบ common คือเป็นแบบธรรมดานะครับผม เพื่อที่จะเอามาเล่นในเกมเพื่อที่จะปลดล็อก เป็นตัวละครกับรถ ได้เหมือนคนที่เสียตังค์ทุกอย่างเลยนะครับผม แต่ที่ต่างกันคือยังไง คือ เกมนี้เป็นเกมที่เขาบอกว่าสำหรับคนที่ชื่นชอบ NFT นะครับผม
Okay.
คือ คนที่ชอบตัวละครนะครับผมหรือชอบรถเนาะก็สามารถซื้อรถกับตัวละคร มาสะสมได้นะครับผมส่วนคนที่เล่นฟรีเขาบอกว่าตัวละคร หรือไอเทมต่างๆไม่สามารถซื้อขายในตลาดได้นะครับผม แต่คนเล่นฟรีซื้อเขาได้นะครับผมแต่ คนเล่นฟรีไม่สามารถเอาพวกนี้ไปขายได้นะครับผมก็ต่างกันตรงนี้เนาะ
Okay.
อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับคือเล่นเพื่อให้ได้เหรียญมานะครับผมก็บอกประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร ตลาดกลางครับผมอยู่ใน Binance Smart Chain นะครับผมนี่นะครับ เขาจะเปิดให้ซื้อขายเนาะ อันอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมดูทีมหน่อยไหมครับ นี่ครับยังไม่เปิดหน้านะผมเดฟยังไม่เปิดหน้านะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมสนใจนะครับผมก็คือเกมนี้นะครับผมมีการขายสนามนะครับ อันนี้ผมสนใจมากเลย เพราะว่าสนามเนี่ยนะครับผมเขาบอกว่าเราอ่ะสามารถจัดแข่งรถเองได้นะครับผม คือเราซื้อสนามแล้วเราก็ไปปรับแต่ง ให้เป็นแบบที่เราต้องการนะครับผมแล้วก็ให้คนมาเล่น แล้วเราก็ใส่เงินรางวัลเข้าไปได้ด้วยนะครับแล้วเราก็ใส่เงินรางวัลเข้าไปได้ด้วยนะครับผมโดยที่ผมไม่แน่ใจว่าคนที่เข้ามาเล่นเนี่ยเขาจะต้องเสียค่าสมัครหรือเปล่านะ ผมมองว่าถ้าเกิดว่าเขาเสียค่าสมัครเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมคือ
Okay.
ถ้าสมมติแข่งได้10คนนะครับผม สมัครคนละ10เหรียญ คุณตั้งเงินรางวัลที่1ไว้30ที่2 20ที่30เท่ากับว่า คุณจะมีเงินรางวัลที่ในสนามนั้น60เหรียญถูกไหมครับผม แต่คนเข้ามา10คนคุณได้100เหรียญ เจ้าของสนามจะได้ส่วนต่าง40เหรียญนะครับผมมองว่าดีมากเลยนะครับผมคือ คน ก็สมัครเข้ามาเพื่อที่จะเอาตังค์นะครับผม ส่วนเจ้าของสนามก็จะได้ตังค์จากคนที่เข้ามาแข่งนะครับผมอันนี้มันก็จะทำให้ เกิดการหมุนเวียนเหรียญขึ้นในเกมนะครับผม อันนี้แค่คิดเฉยๆนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเนาะ ส่วนคนสนใจเหรียญนะครับผมตอนนี้มี IDO เนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับตัวนี้ครับผม IDO นะเขาจะ IDO กับ4ค่ายนี้นะครับผม ก็ ไปศึกษาดูดีกว่านะครับผมขอไม่พูดรายละเอียดเพราะว่าผมไม่ได้เชิญชวนให้ลงทุนนะครับผมเน้นย้ำอีกทีนะคนที่สนใจก็ลองไปศึกษาดูนะครับผม แต่ผมมีอะไรนิดๆหน่อยๆจะบอกนะครับผมสำหรับคนที่ใช้เกต IO นะครับผม คือเขาเปิด IEO ด้วยนะครับผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ แต่ว่าคนที่ใช้เนี่ยต้องเป็นคนที่ผ่าน VIP 1 เท่านั้นนะครับผม คือต้องเทรดมาสักระยะหนึ่งได้วงเงินตามที่เขากำหนดนะครับผม ส่วนผมเนี่ยก็ยังไม่ถึงเหมือนกันเพราะผมเพิ่งเข้าไปเทรดนะครับผม ส่วนคนที่อยู่มานานแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะได้อยู่นะอันนี้คือบอกสำหรับคนที่เทรดเกต IO มานานเนาะก็น่าจะมีโอกาสอยู่นะครับผมสำหรับคนที่สนใจเนาะแต่ถ้าไม่สนใจก็ไม่ต้องสนใจนะครับผมไม่ได้แนะนำให้ไปลงทุนนะครับผมเน้นย้ำอีกทีเนาะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้วนะบ๊ายบายเจอกันครับผม